กลับเข้าสู่รายการเมืองทองทีวีนะครับผมจะพาสาวกกิเลนผยองเดินทางไปที่สนาม SCG Stadium เมื่อวันที่ 2 มิถุนายนนะครับมีฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกระหว่าง SCG Muangthong United กับโอสถสภาสระบุรีครับ ถึงแม้ว่าผลงานของกิเลนผยองช่วงนี้จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับมีสะดุดบ้างจากเกมก่อนหน้านี้เมื่อบุกไปพ่ายแพ้ให้กับสุพรรณบุรี FC มา1-3 แต่ว่ากองเชียร์กิเลนผยองก็ยังคง เชื่อมั่นนะครับแล้วก็พร้อมจะสนับสนุนทีม เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากองเชียร์ก็หนาตาพอสมควรร่วมๆ 10,000 คนได้เลยทีเดียวครับ นี่คือภาพบรรยากาศเมื่อขุนพลกิเลนผยองเดินทางมาถึงสนาม SCG Stadium นะครับ และในบรรยากาศวันนั้นนะครับก็มีบูธกิจกรรมของทาง D1 กลางปีแล้วก็ ออโต้ซาลอน 2013 นะครับก็มีน้องๆ FHM ปี 2013 ก็มาประชาสัมพันธ์เชิญชวนกองเชียร์สาวกกิเลนผยองของเราให้เข้าไปชมงานออโต้ซาลอน 2013 ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 20 มิถุนายนจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะครับที่เมืองทองธานีนี่แหละฮะ ก็ต้องบอกว่าทีม organize ทีมผู้สร้างทีมเดียวกับกิเลนผยอง SCG Muangthong United นี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นออโต้ซาลอนหรือว่าจะเป็น D1 กลางปีครับ เนี่ยพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศ ของกองเชียร์กิเลนผยองของเราก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ คึกคักเลยทีเดียว ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าถ้าเกิดแข่งขันกันในวันอาทิตย์นะฮะก็จะมีกองเชียร์เข้ามาชมหนาตากันพอสมควรเพราะวันเสาร์อาจจะมี กองเชียร์ของเราหลายต่อหลายคนติดภารกิจ ในการทำงานนะครับ วันอาทิตย์ก็เป็นวันครอบครัวก็เลยจะเห็นอุ้มลูกอุ้มหลานกันมาเต็มสนาม SCG Stadium กันเลยทีเดียว นี่เป็นกลุ่มอุลตร้าเมืองทองนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ประจำทุกครั้งก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นสัก1ชั่วโมงนะฮะพวกเขาก็จะมาบูมกันที่หน้าสนามทางเข้าของ SCG Stadium มีเอกลักษณ์คือพลุไฟอย่างที่เห็นนี่แหละฮะแต่ว่าต้องระวังกันหน่อยนะครับเพราะโดนเสื้อเนี่ยทะลุเหมือนกันนะครับไฟเนี่ย ก็เรียกว่าปลุกกระแสให้กองเชียร์ของเรามีความฮึกเหิมเพิ่มมากขึ้น ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นครับ
ทีนะครับ เป็น2ทีมที่ถือว่าแฟนก็สามารถนั่งเชียร์กันและร่วมกันได้อย่างที่
จะถูชนะนันท์ป้อมบุปผานะครับกลับมาเยือนถิ่นเก่าของตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็ทักทายกับ
เราจับมาก่อนหน้านี้นะครับ ครับแฟนของสระบุรีเองก็
ดาโนเซียกา และ เลเน่นะครับก็มาสเกลด้วยอีก 2 สัปดาห์นะครับ
สำหรับ BC ครับแล้วก็
SCG เมืองทองยูไนเต็ดจะเจอกับ BC เทโร
สภาเจอเมืองทอง
ก็ถือว่า
ที่สนาม SCG Stadium แห่งนี้นี่แหละครับ
รวมเกมนัดเดียวได้นก2 ตัว
เพราะฉะนั้น เรเน่ก็เลยมาทำการบ้านก่อน
ก็ลงทีมสองฝั่ง
เดินลงสนามมาแล้วครับอีกสักครู่เราจะ
เดี๋ยวเรามาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดกันดีกว่าครับ
การแล้วก็ รายชื่อ11ตัวจริงของทั้งสองทีมครับและเกมการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับ
อาทิตย์ดาวสว่างนะครับ พิชิตพงษ์เฉยฉิวธีรศิลป์แดงดาธิติพันธ์พ่วงจันทร์มงคลนามนวดคิมยูจินพักนำชอสราวุธมาสุขดาโนเซียกา อมรินทร์ยาวดำและดัสกรทองเหลารับหน้าที่เป็นกัปตันทีมครับ เกลมยองวันนี้มาในชุดเก่งเช่นเคยเสื้อแดงกางเกงดำถุงเท้าแดงดำส่วนโอสถสภาสระบุรีมาในชุดแปลกตาสักหน่อยนะฮะเป็นชุดทีมเยือนชุดสีขาวครับ
ก็อยู่ใน เสื้อแดงกางเกง ดำเหย้า เคยนะครับส่วน ภาวันนี้
เริ่มเกมการแข่งขัน SCG เมืองทองยูไนเต็ดได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากทางฝั่งซ้ายไปขวานะฮะทางจอโทรทัศน์ แต่เป็นทางโอสถสภาได้ลุ้นก่อนจากลูกตั้งเตะของเจษดา <laughs> อมรินทร์เราไว้ได้สบาย เมืองทองได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกด้วยเช่นกันดัสกรปั่นด้วยขวาโอ้โหเสาแรกแม่แต่ฉัตรชัย ดักทางไว้อยู่แล้ว พุ่งไปรับไว้ได้สบายเช่นกัน นี่ครับ โอ้โหเล่นเสาแรกครับ ด้วยความเร็วของผู้เล่นของโอสถสภานะครับนี่ฮะเกือบได้ประตูครับโอ้โหอมรินทร์ต้อง super save 2-3 ครั้งเลยทีเดียว มาดูภาพช้าครับ โอ้โหธิติพันธ์พ่วงจันทร์เกือบสกัดพลาดเข้าประตูตัวเองครับดีที่ติดตัวพี่อ่ำอมรินทร์ยาวดำแล้วก็อมรินทร์มาบล็อกไว้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็โต้กลับครับเป็นนำชอยิงไปติดชัดชัยบุตรพรหม วอลเล่ที่ซ้ายครับฉัตรชัยบินปัดเอาไว้ได้สวย วันนี้อาจจะเห็นฉัตรชัยในจอเยอะ ซะหน่อยนะครับเพราะว่าฟอร์มดีจริงๆสราวุธแทงทะลุให้ดาโน่ไม่ล้ำหน้าครับตวัดกลับมาธีรศิลป์ยิงไปชนเสาก่อนจะไหลคืนให้นำชอโอ้โห กว่าจะได้ลูกนี้ครับเล่นเอาเหนื่อยเลยทีเดียว SCG เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำโอสถสภาไป1-0จากพักนำชอ และก็เป็นลูกแรกอย่างเป็นทางการของนำชอกับสีเสื้อ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ หลังจากที่มิดฟิลด์ทีมชาติเกาหลีเหนือ ย้ายเข้ามาสู่กิเลนผยองของเรา ก็ยังทำประตูอย่างเป็นทางการไม่ได้ครับ เนี่ยเป็นครั้งแรก แหมน่าจะใส่สกอร์ตั้งแต่ลูกยิงของธีรศิลป์แล้วล่ะครับ แต่ด้วยความขยันของเจ้ามุ้ยนะครับ ลุกขึ้นมาเร็วมากแล้วก็ ดีดบอลให้นำชอ และนำชอก็ชาร์จเข้าไปไม่มีเหลือ โอสถสภาได้ลุ้น จากณรงค์จันทร์เสวกโอ้โหปั่นไปชนเสาแล้วลูกมันเด้งมาโดนหลังอมรินทร์ยาวดาวแม่โชคดีมากๆครับที่ลูกนี้โดนหลังแล้วกระเด้งออก หลังไปนะฮะไม่ตรงกรอบประตูครับเนี่ย แม่เกือบโดนลูกตีเสมอเช่นกันครับ ดาโน่ไหลให้นำชอแทงทะลุธีรศิลป์แล้วธีรศิลป์โยกหลบฉัตรชัยโอ้โหมันมีเสียง นกหวีดดังขึ้นก่อนนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อน แม่ น่าเสียดายครับ มาดูภาพช้าครับว่าล้ำหรือเปล่า นำชอธีรศิลป์เติมมาจากแถวหลังไม่น่าล้ำครับจังหวะนี้ เนี่ยฮะ ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจจะ ลังเลนะครับ จังหวะมันเร็วนะครับเนี่ยมาดูภาพช้า ธีรศิลป์วิ่งสอดขึ้นมาโอ้โหแล้วจังหวะ ก้ำกึ่งกับแผงหลังของโอสถสภา ก็ถือว่าโชคร้ายครับที่เจ้าตัวยังไม่สามารถบวกสกอร์ ลูกที่6ให้ตัวเองได้ แต่ว่านาทีที่32ครับเนี่ยลูกยิงสุดสวยของเจ้าทูชนะนันท์โอ้โห ยิงทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากเล็กที่แล้วก็ทำประตูได้ระยะเกือบ30หลานะครับ มาลูกบอลมันฉลับพื้นก่อนแล้วก็เด้งผ่านมืออมรินทร์ยาวดำเข้าไป รับยากครับแล้วเจ้าตัวเองก็ยิงดีด้วยฮะยิงเบียดเสาแรกครับเนี่ย บอลมันกระเด้งพื้นก่อนหนึ่งจังหวะลูกแบบนี้ผู้รักษาประตูรับยากครับ โอ้โหแล้วดาโน่เกือบจะยิงแซงได้อีกครั้งหนึ่งช่วงท้ายครึ่งแรก แต่วันนี้ฉัตรชัยบุตรพรหมครับมาแบบ ฟอร์มเทพเลยทีเดียว super save ได้หลายจังหวะมากครับ แต่ว่าลูกยิงของดาโน่ก็ตรงตัวไปครึ่งหลังครับดาโน่ทำชิ่งกับธีรศิลป์ปั๊มบอลกับฉัตรชัยเอาโล่งๆครับพยายามตะโอ้โหจะตวัดมาให้ดาโน่เซียก้าแต่ว่ากำลังขามันหมดไปตั้งแต่สปีดมาจังหวะแรกแล้วล่ะครับ ธิติพันธ์ล็อกหนึ่งจังหวะยิงดีดๆเข้ามาธีรศิลป์จับบอล จะพลิกตัวฉัตรชัยก็เข้าถึงเร็ว วันนี้เจ้าตัวเป็นซุปเปอร์แมนเลยล่ะครับฉัตรชัยบุตรพรหม มาริโอวอลเล่ด้วยซ้ายเนี่ยฮะฉัตรชัย <laughs> โอ้โห ผีเข้าจริงๆครับแม่เซฟลูกยากๆได้หลายต่อหลายจังหวะ ธิติพันธ์ให้มาริโอล็อกมาเข้าซ้ายยิงไปเข้ามือฉัตรชัยอีกครั้ง ลูกยิงลูกนี้เบาไปนิดครับ นี่ฮะฟรีคิกของมาริโอก้าวเดียวฉัตรชัยก็ยังปฏิเสธอีกครั้งหนึ่ง ถอยเพียงแค่ก้าวเดียวแล้วหลอกปั่นนะครับไปมุมสามเหลี่ยมแต่ว่าฉัตรชัยแกตัวยาวฮะ แล้ววันนี้ฟอร์มดีด้วยครับเนี่ยโอ้โหกระโดดดีดปัดไปชนคาน ดัสกรให้ธีรศิลป์เอาแล้วครับจังหวะสุดท้ายของเกม ลูกฟรีคิกระยะ30หลา ระยะถนัดของมาริโอยูรอฟสกี้ มาริโอวิ่งเข้ามาปั่นที่ซ้ายมุมเดิมแต่ <laughs> คนเดิมก็ยังบินปัดไว้ได้อีกครั้งหนึ่งฉัตรชัยบุตรพรหมโอ้โหจบเกมการแข่งขันนะครับ SCG Muangthong United ก็ไม่สามารถยิงประตูแซงโอสถสภาไปได้ ทำให้จบเกม ทำได้เพียงแค่เสมอกับโอสถสภาไป
ชลบุรี 32 คะแนนนะครับขณะที่ตอนนี้บุรีรัมย์
1-1 เท่านั้นครับ
33 คะแนนแล้วนะครับ
ต้องขอชื่นชมโอสถสภาครับที่เขาเตรียมทีมนี้แล้วก็ ผมก็มีอะไรจะพูดนะครับในตัวแทนของเพื่อนๆก็ พวกเราก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ผลออกมาก็ ทุกคนเสียใจแฟนบอลเสียใจสิ่งสำคัญคือทุกคนเสียใจมากก็ ผมไม่ได้พูดนะครับก็ขอโทษแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเชียร์จริงๆแล้วก็ผมก็หวังว่า นักเตะทุกคนจะมุ่งมั่นให้มากกว่านี้จะเล่นให้เต็มที่มากกว่านี้เล่นเพื่อแฟนบอลให้มากกว่านี้นะ
นี่คือคำพูดของกัปตันนะฮะเดี๋ยว
นี่คือตัวแทนของเพื่อนๆครับก็อยากให้ทุกคนเต็มที่นะครับอย่าไปมองว่า เราแพ้เราเสมอถ้าเราเต็มที่เกิน 100% ทุกแมตช์ผมเชื่อว่าแฟนบอลน่าจะพอใจแพ้ชนะไม่เป็นไรผมว่าถ้าเราเต็มที่อยากให้นักเตะทุกคน มีจิตสำนึกในตัวเองแล้วก็เล่นเพื่อสโมสรจริงๆอยากให้ทุกคนสู้เต็มที่